ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สิบสาม ไม่พึ่งทักษะการแสดงพึ่งพิงคนจ่ายเงิน ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากกินข้าวที่อวิติ่งเซวีนเสร็จแล้วเดิมทีซูหว่านและอูถงคิดจะขับรถกลับคอนโดเลยแต่สุดท้ายทันทีที่พวกเขาเดินออกจากประตูร้านอาหารก็โดนเหล่านักข่าวบันเทิงที่รออยู่ก่อนแล้วจับได้พอดี ดังนั้นพูดได้ว่าคุณต้องไม่ประมาทในความสามารถของเหล่านักข่าวบันเทิงความสามารถในการตรวจสอบและป้องกันการตรวจจับของพวกเขาบางครั้งก็เป็นมืออาชีพมากกว่าทีมตำรวจอาชญากรรมเสียอีก ซูหว่าน ซูหว่าน มีคนบอกว่าเห็นคุณกับนายน้อยเฉินไปเปิดห้องด้วยกันที่โรงแรมนานาชาติหรือเปล่าคุณอยากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องหรือเปล่า ซูหว่านเมื่อเร็วๆนี้มีคนแจ้งข่าวมาว่าคุณจ้างหน้าม้าในอินเทอร์เน็ตมาว่าร้ายเย่ชิงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เมื่อโดนล้อมไปด้วยคนกลุ่มใหญ่เห็นดวงตาเป็นประกายเพราะอยากให้เธอก้าวพลาดแบบนี้ซูหว่านก็ยิ้มอย่างเฉยเมยฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จพวกคุณทำงานเป็นนักข่าวก็ไม่ง่ายเลยอากาศหนาวขนาดนี้พวกคุณได้ทานข้าวบ้างหรือยังคะให้ฉันเลี้ยงข้าวพวกคุณดีไหมคะ เออ เมื่อได้ยินซูหว่านพูดจบฝูงชนก็เงียบไปครู่หนึ่ง สุดท้ายนักข่าวจากนิตยสารรื่อก็ตอบโต้กลับมาเป็นคนแรกซูหว่านคุณยังไม่ได้ตอบคำถามของพวกเราเลยนะ วันนี้คุณได้ไปโรงแรมนานาชาติมาหรือเปล่าคุณคิดอย่างไรกับการที่เย่ชิงโดนใส่ร้ายมาโดยตลอดบ้าง โอ้โหตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลยจริงๆนะ ซูหว่านยังคงยิ้มเยือกเย็นวันนี้ฉันไปโรงแรมมาจริงๆค่ะ ส่วนฉันไปพบใครมาตอนนี้ฉันขอไม่ประกาศก่อนนะคะ พรุ่งนี้ถ้าพวกคุณว่างก็สามารถมาที่งานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนของฉันได้นะคะถึงตอนนั้นเรื่องทั้งหมดก็จะกระจ่างเองค่ะ อีกอย่างฉันกับนายน้อยเฉินก็ไม่ได้สนิทกัน เขาเป็นนายน้อยใหญ่ในสังคมไฮโซ ฉันเป็นแค่นักแสดงตัวเล็กๆฉันจะไปรู้จักคนในสังคมชั้นสูงแบบนั้นได้ยังไงกันพวกคุณอย่าเขียนอะไรไปเรื่อยเลยนะที่จริงตัวฉันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ถ้าพวกคุณอยากจะแฉอะไรฉันเพิ่มฉันก็ยินดีค่ะ แต่ฉันได้ยินมาว่านายน้อยเฉินเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรุนแรงถ้าไม่ระวังไปทำให้เขาไม่พอใจเข้าน่าจะไม่ดีนะคะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ซูหว่านจงใจแสดงท่าทางประหม่าออกมาคำพูดของเธอก็เปลี่ยนสีหน้าของผู้คนรอบข้างได้สำเร็จ ความน่าเชื่อถือของนิตยสารบันเทิงก็มีน้อยอยู่แล้ว วารสารบันเทิงเหล่านั้นก็ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเลยโดยปกติแล้วดาราเหล่านี้จะร่วมมือกับสื่ออย่างแข็งขันเพื่อโฆษณาและแฉเรื่องต่างๆแต่คนที่ร่ำรวยมีอำนาจอย่างหลุดวินและนายน้อยเฉินหากรายงานของพวกเขาไม่มีหลักฐานมัดตัวจริงๆก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเขียนตามอำเภอใจ เมื่อเห็นนักข่าวพวกนั้นทราบแน่แก่ใจแล้วซูหว่านก็ยิ้มและพูดต่อว่าจริงสิเมื่อกี้พวกคุณถามถึงใครนะเย่ฉินไม่ใช่สิเหมือนจะชื่อเย่ชิงใช่ไหมนะเย่ชิงคือใครหรือคะ พูดมาถึงตรงนี้ซูหว่านหันศีรษะเล็กน้อยเพื่อมองอูถงที่อยู่ข้างกายเธอด้วยใบหน้าที่ดูงุนงงหรืออาจจะเป็นท่าทางที่ขอความช่วยเหลือนั่น เมื่อเห็นการแสดงของซูหว่านอูถงก็เดินตามเกมของเธอทันทีด้วยการขมวดคิ้วพร้อมท่าทางครุ่นคิดเย่ชิงเหรอก็คนที่เคยเป็นสแตนอินของพี่ซูหว่านไม่ใช่เหรอดูเหมือนว่าตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตจะพูดกันว่าเธอกำลังคบกับคุณหลูอยู่นะอ้อ เมื่อก่อนเธอก็ชอบมาเดินเตร่ให้คุณหลูเห็นอยู่บ่อยๆ อูถงอย่าพูดไร้สาระน่า ซูหว่านยิ้มแล้วยกมือขึ้นเพื่อไม่ให้อูถงพูดต่อวงการบันเทิงน่านะก็คือฉันให้ความบันเทิงกับคุณคุณให้ความบันเทิงแก่ฉัน เวลาสัมภาษณ์กับพวกนักข่าวเหล่านี้ก็ต้องพูดให้คลุมเครือสับสนเข้าไว้รุกได้และถอยก็ตั้งรับได้แบบนี้ถึงจะน่าสนใจ ซูหว่านคุณไม่รู้จักเย่ชิงจริงๆเหรอเขาเป็นแฟนคนปัจจุบันของหลุดวินเชียวนะ นั่นสิหลุดวินยังสารภาพรักกับเย่ชิงในเวยป๋อด้วยนะ ตอนนี้แฟนๆหลายคนของคุณต่างแสดงความคิดเห็นเชิงดูถูกในเวยป๋อของเย่ชิงซูหว่านคุณไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเหรอ เห็นได้ชัดเลยว่าการที่ซูหว่านพูดโกหกตัดสายนั้นนักข่าวบันเทิงเหล่านี้ไม่สามารถเอาไปค้ากำไรอะไรได้ ในเมื่อไม่สามารถเอาเรื่องนายน้อยเฉินไปเขียนบทความอะไรได้ไม่ว่าจะต้องขู่เข็นอย่างไรพวกเขาก็ต้องปล่อยข่าวของซูหว่านและเย่ชิงผู้หญิงสองคนนี้ออกมาอย่างน้อยก็ปล่อยข่าวดราม่าครั้งใหญ่ของรักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่แห่งศตวรรษได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะเพิ่มยอดการคลิกและมีจุดขาย ดูเหมือนว่าทุกคนจะมั่นใจว่าฉันรู้จักเธอแล้วนะ ฉันอยู่ในวงการนี้มาสิบสองปีแล้วมีคนมาเป็นสแตนอินแทนฉันไม่ถึงร้อยคนแต่ก็เก้าสิบกว่าคนแล้ว ฉันจำคนจำนวนมากขนาดนั้นไม่ได้จริงๆส่วนเรื่องหลุดวินฉันกับเขาเลิกกันไปแล้ว พวกเราเข้ากันไม่ได้และเลิกรากันด้วยดี คนอย่างฉันเองก็เป็นคนที่สามารถเข้าใจเหตุผลได้ดีเหมือนกันทุกคนเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีแม้จะเลิกกันไปแล้วฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะเกรงว่าจะมีคนพูดว่าคนอย่างฉันซูหว่านฉวยโอกาสนี้ทำให้คนมาเห็นใจถ้าหากพวกคุณเป็นห่วงสถานการณ์ปัจจุบันของฉันจริงๆฉันก็ขอพูดประโยคเดิมนะค่ะมาที่งานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนของฉันพรุ่งนี้ถึงเวลานั้นฉันจะตอบคำถามทั้งหมดแน่นอน เมื่อพูดถึงตรงนี้ซูหว่านส่งสายตาให้อูถงเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนกำลังจะจากไปนักข่าวสาวคนหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้าและหยุดซูหว่านไม่ให้ไปซูหว่านคุณยังไม่ได้ หือ Apple Daily เหรอ ซูหว่านพูดแทรกนักข่าวสาวขึ้นสีหน้าของเธอดูทะเลนขึ้นเล็กน้อยเถ้าแก่ที่อยู่เบื้องหลัง Apple Daily เป็นเพื่อนสนิทกับหลุดวินเมื่อก่อนซูหว่านให้ข่าวพิเศษกับพวกเขาเจ้าเดียวไปไม่น้อยตอนนี้เธอกับหลุดวินเพิ่งจะแตกหักกัน Apple Daily ก็เริ่มจะกัดเธอไม่ปล่อยช่างไร้ความปราณีเสียจริง อูถงอย่าลืมแจ้งหน่วยรักษาความปลอดภัยพรุ่งนี้นะว่างานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนไม่อนุญาตให้คนจาก Apple Daily เข้าไป เมื่อได้ยินคำพูดของซูหว่าน นักข่าวที่อยู่ด้านข้างก็ตกตะลึง เคยได้ยินแต่นักข่าวกับคนดังทะเลาะกันพวกเขากลับได้เห็นดารากล้าประจันหน้ากับนักข่าวเป็นครั้งแรกแม้ว่าจะเป็นราชินีวงการบันเทิงผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังต้องชั่งน้ำหนักเสียหน่อย ท้ายที่สุด Apple Daily ก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงในวงการแม้ว่ายอดขายของพวกเขาจะไม่ดีเท่าของนิตยสารสวีแต่พวกเขาก็เป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่เชี่ยวชาญด้านความบันเทิงยอดขายรายวันก็เยอะพอดูเช่นกัน ในเวลานี้เมื่อได้ยินคำพูดของซูหว่านนักข่าวสาวก็ตกตะลึงแล้วประกายแห่งความตื่นเต้นก็ว่าผ่านดวงตาของเธอฉวยโอกาสถามด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดว่าราชินีวงการบันเทิงซูนี่คุณกำลังวางแผนจะแบนหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์หนึ่งของเราเหรอคะ แบน นี่เป็นคำที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ซูหว่านค่อยๆยกมุมปากของเธอขึ้นดวงตาที่สดใสและสวยงามของเธอกวาดไปทั่วทุกคนรอบตัวเธอ ในที่สุดก็ไปหยุดอยู่ที่นักข่าวสาวถูกแล้วฉันต้องการจะแบน พวกคุณจากนาทีนี้เป็นต้นไปงานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนและงานแถลงข่าวทั้งหมดของฉันซูหว่านห้ามนักข่าวทุกคนของ Apple Daily เข้างาน ซีด ผู้คนรอบข้างต่างพากันสูดลมหายใจเข้าปากกันเฮือกใหญ่เคยได้ยินแต่บริษัทบันเทิงวงการวิทยุหรือโทรทัศน์แบนนักแสดงคุณเคยเห็นนักแสดงแบนสื่อเหรอนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแน่นะ ขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงอยู่นั้นซูหว่านก็ดึงอูถงขึ้นรถและจากไปอย่างรวดเร็ว บนรถสีหน้าของอูถงก็ยังไม่ผ่อนคลายพี่ซูหว่านที่พี่พูดวันนี้แค่ล้อเล่นใช่ไหม เมื่อดูตามความละเอียดอ่อนอย่างมืออาชีพของอูถงแล้วเขารู้สึกว่าที่ซูหว่านจงใจพูดคืนนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสื่อพรุ่งนี้สำนวนที่เธอจะแบน Apple Daily จะต้องเป็นพาดหัวข่าวอย่างแน่นอนและพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เธอจะจัดงานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนพอดีด้วยข่าวนี้การต้อนรับในวันพรุ่งนี้จะต้องร้อนแรงแน่และตราบใดที่ซูหว่านหาทางคืนคำพูดของวันนี้ได้ทุกคนก็จะมีความสุขแล้ว สำหรับพวกนักแสดงที่ตบหน้าตัวเองอะไรทำนองนั้นยังจะต้องสนใจเรื่องใบหน้าอะไรอีก อัตราการออกนอกประเทศอัตราการโดนเปิดเผยความลับระดับของการเป็นที่รู้จัก ทั้งหมดคือสิ่งที่พวกเขาดิ้นรนไขว่คว้ามา ภายในรถเมื่อซูหว่านได้ยินอูถงถามตนเองแบบนั้นเธอยิ้มอย่างเฉยเมยฉันไม่ได้ล้อเล่นนะฉันต้องการแบน Apple Daily จริงๆอูถง แย่แล้วค่ำวันนี้พี่ซูหว่านอาการไม่ค่อยปกติมาทั้งคืนเลยหรือว่าโดนหลุดวินคุกคามจนบ้าไปแล้ว โรงแรมนานาชาติห้องห้าศูนย์แปดศูนย์ นายน้อยเฉินที่กำลังพลิกตัวไปมาอยู่กับนางแบบสาวที่กำลังหางานใหม่ในเวลานี้ประตูห้องพักถูกเปิดจากด้านนอกอย่างกระทันหันด้วยบัตรกุญแจห้องสำรอง พวกแกเป็นใคร เมื่อกลุ่มคนชุดดำพรวดพราดเข้ามาในห้อง นายน้อยเฉินมีเวลาเพียงแค่จะดึงผ้าห่มบางๆมาปกปิดร่างกายท่อนล่างของเขาเท่านั้น นายน้อยเฉิน ขอรบกวนหน่อยนะ ด้วยน้ำเสียงที่ยิ้มแย้มเล็กน้อยชายชุดดำที่อยู่ทั้งสองข้างก็แยกออกจากกันโดยอัตโนมัติชายหนุ่มคนหนึ่งที่สวมชุดสูทสีขาวทั้งตัวเดินออกมาอย่างสบายๆการแต่งตัวแบบนี้ท่าทางแบบนี้คนที่ไม่รู้จักจะคิดว่าเขาเป็นบาทหลวงคาทอลิกของสมาคมใดสมาคมหนึ่งแน่ๆเยี่ยเสาชวิน แกทำอะไร นายน้อยเฉินมองหรี่ตามองเยี่ยเสาชวินด้วยสีหน้าที่ไม่สามารถอธิบายได้ เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่พวกเขาทั้งสองคนจะรู้จักกัน เพียงแต่เขาไม่ได้อยู่แวดวงเดียวกันในเวลาปกติจึงไม่ค่อยได้เจอกัน ทำอะไรเหรอ เมื่อเย่เสาชวินได้ยินนายน้อยๆเฉิมหางตาของเขาก็กระตุกขนาดผียังรู้ว่าตัวเขากำลังทำอะไรอยู่ แค่แค่น้องสาม เย่เสาชวินยิ้มขึ้นมาทันใดตั้งใจอย่างมากที่จะใช้สองมือหยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองขึ้นมามองไปยังชายหน้าตาดีในตาเศร้าในวิดีโอคอลพูดอย่างใจเย็นว่านายน้อยเฉินที่นายตามหาอยู่อยู่นี่แล้วเออข้างๆยังมีนางแบบด้วยนะรูปร่างไม่เลวเลย นายอยากดูหน่อยไหม ซูหวันล่ะ คนในวิดีโอคอลสีหน้าไม่เปลี่ยนเขาถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เฮ้น้องสามบ้านฉันถามแกนะซูหวันล่ะ เย่เสาชวินได้ยินที่น้องชายตนเองพูดก็หันโทรศัพท์ทันที โดยให้กล้องโฟกัสไปที่ใบหน้าซีเซียวและซูบตอบของนายน้อยเฉินเนื่องจากการปล่อยตัวมากเกินไป เมื่อได้ฟังคำถามของเย่เสาชวินก็มีประกายเกิดขึ้นในตาของนายน้อยเฉินเขาเล่นกับผู้หญิงมากมายมาหลายปีแล้วสถานการณ์แบบนี้เขาไม่เคยเจอมาก่อนในตอนนี้เมื่อเห็นการใช้อิทธิพลของพี่น้องตระกูลเย่ในใจนายน้อยเฉินก็ตระหนักได้แล้วพวกแกหาคุณซูเหรอฉันกับหล่อนไม่สนิทกันจะว่าไปแล้ว ฉันอยู่ในโรงแรมนี้จะไปเห็นหล่อนได้ยังไงกันแต่ว่าฉันมีเบอร์โทรของผู้จัดการส่วนตัวของหล่อนนะฉันให้เบอร์โทรศัพท์กับนายน้อยสามได้นะ พูด เสียงที่เย็นชาราวกับน้ำแข็งยังคงดังออกมาให้ได้ยินจากในวิดีโอคอลนายน้อยเฉินก็ทำการแลกเปลี่ยนง่ายๆเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและหาเบอร์โทรศัพท์ของอูถงแล้วอ่านเบอร์ออกมาหนึ่งครั้ง ตูดตูด เมื่อสิ้นเสียงของนายน้อยเฉินวิดีโอคอลในมือของเย่เสาชวินก็ถูกตัดสายลงไปทันที เย่เสาชวินนึกในใจไอ้เด็กนี่แค่พูดกับฉันพี่ชายของนายมากกว่านี้หน่อย นายจะตายหรือไง แต่จะว่าไปแล้วซูหว่านเป็นแฟนเก่าของหลุดวินไม่ใช่เหรอทำไมน้องชายตัวเองต้องกระวนกระวายใจตามหาหล่อนอย่างนี้นะ หนึ่ง แท็บลอยแท็บลอยคือหนังสือพิมพ์ขนาดเล็กที่รวมเรื่องสั้นต่างๆไว้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสาม ไม่พึ่งทักษะการแสดงพึ่งพิงคนจ่ายเงิน ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คอนโดของซูหว่านอยู่ในวงเวียนที่สามบ้านหลังนี้เธอซื้อเมื่อห้าปีที่แล้วเธอใช้เงินรางวัลจากได้รับรางวัลครั้งแรกและเงินออมทั้งหมดมาซื้อให้เป็นรางวัลและของขวัญแก่ตัวเอง คนอื่นต่างก็มองเห็นแค่เปลือกนอกของการเป็นนักแสดง แต่แท้จริงแล้วค่าใช้จ่ายของพวกเขาก็มหาศาลจนน่าตกใจเช่นกันทุกครั้งที่ต้องเดินบนงานพรมแดงเครื่องประดับและชุดอันล้ำค่าเหล่านั้นต้องใช้เงินเป็นตัวเลขหกหรือเจ็ดหลักในการปรับแต่งเป็นพิเศษนี่ยังอยู่ในขอบเขตที่ศิลปินระดับซูหว่านยังยอมรับได้แต่สำหรับศิลปินระดับสองระดับสามเหล่านั้นชุดที่ใช้เดินงานพรมแดงของพวกเขาล้วนยืมมาจากเหล่าสปอนเซอร์ต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ร่วมกันเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ยังต้องเอาคืนกลับไป แน่นอนว่ายังมีศิลปินระดับสามบางคนที่สวมชุดละเมิดลิขสิทธิ์บนพรมแดงเพื่อให้ผู้คนรับรู้ถึงการปรากฏตัวแต่ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงแล้วในยุคสมัยแบบนี้สื่อยกย่องคุณรายงานเรื่องของคุณคุณถึงจะได้รับการกล่าวถึงแต่หากสื่อไม่สนใจในตัวคุณการไปอยู่บนพรมแดงนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร สำหรับสื่อกับศิลปินแล้วก็เปรียบเหมือนน้ำกับปลา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ยากมากที่ศิลปินอย่างซูหว่านจะกล้าหาเรื่องสื่อเจ้าหนึ่งอย่างโจ่งแจ้ง เพียงแต่ว่าซูหว่านก็ไม่ได้เป็นคนหยิ่งผยองด้วยการแข่งขันระหว่างสื่อดั้งเดิมกับสื่อออนไลน์ในปัจจุบันประสิทธิภาพของ Apple Daily ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน สื่อใหม่จำนวนมากมีอิทธิพลมากกว่าพวกเขา คิดย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเมื่อตอนที่ซูหว่านและหลุดวินยังอยู่ด้วยกันพวกเขาช่วย Apple Daily จนทำให้สื่ออื่นๆขุ่นเคืองมาตอนนี้ซูหว่านวางแผนจะเหยียบย่ำบริษัท Apple Daily ให้ตายจากนั้นก็จะร่วมมือกับบริษัทอื่นๆบางเจ้าที่เธอมองว่ามีแนวโน้มดีขึ้นนี่เป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุด พี่ซูหว่านพี่พักผ่อนเยอะๆนะพี่ เมื่อเห็นซูหว่านนั่งใจลอยอยู่ที่โซฟาตั้งแต่กลับมาถึงห้องอูถงก็มีสีหน้าสับสนเขาลังเลอยู่นานกับสิ่งที่อยากจะพูดและในตอนนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น มีเพียงไม่กี่คนที่รู้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของอูถง ดังนั้นหลังจากที่โทรศัพท์ดังขึ้นอูถงจึงรับโทรศัพท์ทันที ส่งโทรศัพท์ให้ซูหว่าน มีเสียงเย็นชาของผู้ชายดังผ่านไมโครโฟนเข้ามาเมื่ออูถงได้ยินอย่างชัดเจนก็รู้สึกชาที่หนังศีรษะ คุณคุณเป็นใครครับ ถึงแม้ว่าอูถงจะตกใจกับเสียงที่เต็มไปด้วยพลังนี้แต่ในฐานะผู้จัดการส่วนตัวมืออาชีพเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่ส่งโทรศัพท์จากสายที่ไม่รู้จักให้ศิลปินของตัวเองรับเอง ผมคือเยี่ยเสาหลิง เยี่ยเสาหลิง อูถงถามกลับไปอย่างลืมตัว มีความประหลาดใจในน้ำเสียงนั้นเขาเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเยี่ยเสาหลิงนายน้อยสามแห่งตระกูลเยี่ย ส่งโทรศัพท์ให้ฉัน ในเวลานี้ซูหว่านที่นั่งอยู่บนโซฟาก็ย่อมได้ยินเสียงตกใจของอูถงเป็นธรรมดาแววตาของเธอเปล่งประกายระยิบระยับทันทีและลุกยืนขึ้น ครับครับครับ อูถงยื่นโทรศัพท์ให้ซูหว่านตามสัญชาตญาณเป็นผลให้ซูหว่านหันกลับมาหยิบโทรศัพท์และเดินเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง ฉันคือซูหว่าน ซูหว่านปิดประตูห้องนอนพิงเข้ากับผนังห้องและกระซิบเบาๆ เมื่อได้ยินเสียงของซูหว่านคนที่อยู่อีกด้านของโทรศัพท์อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆภรรยานี่ผมเองคนแซ่เฉินนั่นไม่ได้ทำอะไรคุณใช่ไหม อา ซูหว่านยิ้มรับกับโทรศัพท์แล้วเดินช้าๆไปที่เตียงเธอนอนลงบนเตียงใหญ่อย่างสบายๆมองดูโคมไฟคริสตัลที่สว่างไสวบนเพดานแล้วตอบกลับมาอย่างไวว่าเขาจะทำอะไรฉันได้คนอย่างภรรยาคุณไม่ได้อ่อนแออย่างที่คุณคิดนะ ซูหว่านได้ผ่านโลกแห่งภารกิจมามากมายได้เห็นทั้งความสุขและความทุกข์และเมื่อพูดถึงความสามารถในการปกป้องตัวเองที่จริงแล้วเธอมีพวกมันมากมายจริงๆเมื่อได้ยินคำตอบของซูหว่านเป็นธรรมดาที่ซูรุ่ยจะถอนหายใจอย่างโล่งอก ถ้าหากคนแซ่เฉินกล้าจะแตะต้องแม้แต่ผมของภรรยาเขาแล้วละกันแม่ทัพซูจะต้องฆ่าเขาให้ตายอย่างน่าอนาถแน่ ตอนนี้คุณยังอยู่ต่างประเทศเหรอ อันที่จริงตอนที่ซูหว่านเพิ่งรับโทรศัพท์มา เธอได้เห็นหมายเลขโทรศัพท์แล้วรู้ได้ทันทีว่าเป็นสายโทรทางไกลระหว่างประเทศ มาคิดคิดดูแล้วถ้าหากซูรุ่ยอยู่ในประเทศแล้วก็เขาก็คงมาปราดตัวต่อหน้าเธอเองแล้วคงไม่มีทางทำอะไรง่ายๆอย่างการโทรศัพท์เฉยๆเด็ดขาด อืม ซูรุ่ยขานรับในโทรศัพท์มีเรื่องสำคัญมากที่จะต้องจัดการให้เรียบร้อยในบ้านนี้ ตอนนี้ผมปลีกตัวไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ส่วนตัวของพี่ใหญ่และพี่รองให้คุณถ้าคุณมีเรื่องอะไรก็โทรหาพวกเขาได้ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอก เมื่อซูหว่านได้ยินคำพูดของซูรุ่ยเธอเพียงแค่ยิ้มออกมาเท่านั้นหลุดวินคนเดียวฉันจัดการเองได้น่า บางทีในสายตาคนอื่นดาราตัวเล็กๆอย่างซูหว่านกับหลุดวิน ซี อี โอ ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่จะอยู่ในระดับเดียวกันอย่างแน่นอน แต่ในสายตาของซูหว่านหลุดวินเป็นเพียงเป้าหมายภารกิจธรรมดาที่ธรรมดามากและไม่สามารถธรรมดาไปได้มากกว่านี้เมื่อเทียบกับประสบการณ์ในโลกภารกิจมากมายที่เธอเคยเจอมา เกิดใหม่เหรอ เธอเห็นมากมายแล้ว ฐานะทางสังคมมูลค่าหลายหมื่นล้านเหรอเธอทำให้ล้มละลายไปก็ไม่น้อย อันที่จริงเหล่าเจ้าหน้าที่ผู้รับภารกิจที่คุ้นเคยเนื้อเรื่องเป็นอย่างดีและเดินทางผ่านโลกต่างๆมามากมายทั้งยังมีทักษะเฉพาะทางอีกนับไม่ถ้วนพวกเขามีวิธีการมากมายหากต้องการทำให้ใครคนหนึ่งตาย แต่ในใจซูหว่านมักจะคิดว่าการทำให้คนอื่นตายนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากแต่การจะทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในความรู้สึกผิดเหมือนกับตายยังดีกว่ามีชีวิตอยู่นั้น อันนี้กลับยากกว่า เมื่อได้ยินคำตอบของซูหว่านเสียงของซูรุ่ยทำให้ซูหว่านนอดยิ้มไม่ได้ผมรู้ว่าคุณทำคนเดียวไหวแต่ว่าตอนนี้คุณมีผมแล้วผมไม่อยากให้คุณเหนื่อยขนาดนั้น เมื่อทั้งคู่คบกันแล้วสิ่งที่เขาต้องการทำก็คือเอาอกเอาใจเธอเอาของที่ดีที่สุดบนโลกนี้มอบให้แก่เธอ ที่จริงแล้วตั้งแต่มีคุณเข้ามาฉันก็ไม่เหนื่อยเลยสักนิดจะว่าไปแล้วเหมือนฉันจะมีส่วนทำให้คุณตกอันดับนะคะแนนสะสมของคุณไม่เพิ่มขึ้นมานานมากแล้วใช่ไหม เมื่อพูดถึงภารกิจทันใดนั้นซูหว่านก็นึกถึงปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากขึ้นมาซูรุ่ยเคยเป็นสิบอันดับแรกในแผนกของพวกเขาตอนนี้ไม่รู้ว่าตกไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว ที่จริงแล้วเธอไม่จำเป็นต้องทำภารกิจให้สำเร็จก็ได้ถ้าหากซูรุ่ยเต็มใจแล้วก็ให้เธอช่วยเขาจับคู่พระนางด้วยตัวเองก็ยังได้ความตั้งใจนี้เป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายมาก ภรรยา เมื่อได้ยินคำพูดของซูหว่านซูรุ่ยก็ไตร่ตรองอยู่ชั่วขณะอีกครั้งคุณจะไปร่วมการฝึกซ้อมใช่ไหม การฝึกซ้อม เมื่อได้ยินซูรุ่ยพูดเรื่องนี้ขึ้นมาซูหว่านที่นอนอยู่บนเตียงก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีหรือว่าสวีเช่อเลือกคุณเหรอ ซูหว่านตกตะลึงไปเล็กน้อยแต่ทันใดนั้นเมื่อนึกถึงประสาทสัมผัสที่ไม่ธรรมดาของซูรุ่ยซูหว่านก็สงบลงทันทีสวีเช่อคนนี้ละเอียดถี่ถ้วนจริงๆและยังมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมาก สวีเช่อเขารู้เรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับผมแล้ว เมื่อผมกลับไปครั้งนี้เขาก็ได้รายงานรายชื่อของแผนกผมแล้วภรรยาคุณก็น่าจะรู้ว่าตามลำดับตำแหน่งและคุณสมบัติของผมแล้วที่จริงผมไม่ควรได้รับเลือกด้วยซ้ำครั้งนี้เป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียวของสวีเชอร์ แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ยังเสนอเงื่อนไขเป็นการแลกเปลี่ยนเขาต้องการปิดผนึกความทรงจำของผมก่อนจะเข้าสู่พื้นที่แห่งการทดสอบ อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของซูรุ่ยซูหว่านก็ลุกขึ้นจากเตียงทันทีทันใด ดังนั้นคุณหมายความว่า ใช่แล้ว ครั้งนี้เสียงของซูรุ่ยมีความแปลกประหลาดเล็กน้อยเมื่อถึงตอนนั้นพวกเราจะกลายเป็นศัตรูกันภรรยาผมคงไม่ยอมแพ้ให้คุณแน่ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องคะแนนสะสมของผมหรอก เป็นไปตามที่คาดไว้แม่ทัพซูก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเช่นเคยดูเหมือนว่าเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะได้รับรางวัลที่หนึ่งแล้ว ฮึฮึ ซูหวานอดไม่ได้ที่จะทำเสียงฮึดฮัดออกมา นายก็อย่าดูถูกคนอื่นไปหน่อยเลย ฉันจะบอกอะไรนายไว้นะแต่ละแผนกเขาก็มีเสือหมอบและมังกรที่ซ่อนอยู่หนึ่งทั้งนั้น ถึงแม้ว่านายจะตามหาได้ทุกคน นายรับประกันได้เหรือว่านายจะสามารถทำลายล้างกลุ่มทั้งหมดได้ ทำลายล้างกลุ่มทั้งหมดเหรอ นี่เป็นข้อเสนอที่ดีจริงๆซูรุ่ยที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ยกเขาถือโทรศัพท์ด้วยสายตาล้ำลึกฟังคำพูดของซูหว่านจากในนั้นมุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาเขาอย่างเงียบๆพวกเขาสองคนโทรข้ามพรมแดนคุยกันอยู่นานจนกระทั่งโทรศัพท์มือถือของอูถงแบตหมดไปแล้วซูหว่านได้บอกหมายเลขโทรศัพท์ของเธอกับซูรุ่ยอีกครั้งแต่ในท้ายที่สุด เป็นเพราะแม่ทัพซูรักภรรยาของเขาสุดหัวใจเขาเลยจำใจวางสายเพื่อให้เธอได้รีบพักผ่อน ซูหว่านวางโทรศัพท์ลงและเปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้านขณะที่กำลังจะอาบน้ำแล้วเข้านอนจู่ๆเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าเหมือนเธอจะลืมอะไรบางอย่างไป เธอหมุนตัวเดินออกจากห้องนอนไปสุดท้ายก็พบว่าอูถงยังคงขดตัวอยู่ที่โซฟาอย่างไร้เรี่ยวแรง ยังไม่ไปเหรอ ซูหว่านถามออกไปอย่างอดไม่ได้ อูถงพูดไม่ออก พี่ซูหว่านมือถือผม อูถงตอบอย่างอ่อนแรงเขาไม่ได้อยากรู้เรื่องความสัมพันธ์ของซูหว่านกับเย่เสาหลิงเขาเพียงแต่รอมือถือของตัวเองเท่านั้นเพราะว่าคืนนี้เขานัดกับแฟนสาวทางอินเทอร์เน็ตไว้แล้วว่าเธอจะโทรหา อ้อมือถือเหรอแบตหมดแล้ว ซูหว่านกลับไปที่ห้องนอนทันทีและนำโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอดำไปแล้ววางบนมือของอูถง แบตหมดแล้ว อูถงรู้สึกว่าตัวเองได้ประสบกับการโจมตีครั้งใหญ่ในชั่วพริบตาเดียวพรุ่งนี้เขาจะต้องถูกลงโทษจากแฟนสาวทางอินเทอร์เน็ตของเขาโดยให้คุกเข่าต่อหน้าคีย์บอร์ดแน่นอนใช่ไหมแน่นอนสินะ หนึ่งเสือหมอบและมังกรที่ซ่อนอยู่หมายถึงพรสวรรค์ซ่อนเร้นที่ยังไม่ถูกค้นพบ นอกจากนี้ยังหมายถึงพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่และยังไม่เปิดเผย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ